หลักๆเลยก็เป็นเวิ้งกับตีวนันดาค่ะ
โปรเจกต์กรุงเทพคริสเตียนทำตีวนันดา นิดนึงก็คือดอกคูณกับจุฬารัตน์นิดหน่อยค่ะ
โรงพยาบาลม.อุบลค่ะ แล้วก็มีโรงเรียนสาธิตม.อุบลมทศรีวิชัยโรงพยาบาลหาดใหญ่2
BDMS Rehab Save Drug แล้วก็เป็น BDMS ภูเก็ตค่ะ
มีผู้ช่วย PM กรุงเทพคริสเตียน มีทำ BOQ ยะลาสเตเดียม โรงพยาบาลม.อุบลโรงพยาบาลม.ประกอบค่ะ แล้วก็ช่วยพี่ๆท่านอื่นในการทำราคา
เลยค่ะตีวนันดาถลาง
มีโรงพยาบาลจุฬารัตน์มีศาลาปฏิบัติธรรมวัดป่าเจริญราษฎร์แล้วก็โรงแรมปันดาเลีย
มีบ้านทองหล่อสวนกุหลาบแล้วก็มีบ้านสุภาตาค่ะ
แทบจะทุกอย่างนะที่ได้รับเข้ามาเราก็ต้องช่วยดูภาพรวมเกือบทั้งหมดนะ
โรงพยาบาลบางประกอบสนามฟุตบอลยะลาแล้วก็ไซมีดเอสซีครับ
ทำม.อุบล BDMS Rehab Save Drug
บางประกอบไซมีอุบลแล้วก็ Rehab
BDMS พัทยาทำอุบลแล้วก็มีเคบะแล้วก็ตำกุปบะ
ชาเปลของ BCH BDMS ภูเก็ต สนามบอลนราแล้วก็งานหลวงพ่อเทียน
ก็ support ที่ senior ทำ research แล้วก็ทำ presentation ค่ะ
ก็ใน2 เดือนที่ผ่านมาได้รับหน้าที่ support ที่ทีมค่ะทำ presentation แล้วก็ทำ research เป็นส่วนมาก
ปีที่ผ่านมาก็มีโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตค่ะ แล้วก็มีของบ้านคุณสมศักดิ์
BDMS พัทยาครับ หลักๆครับ
ใน1 ปีที่ผ่านมามีโปรเจกต์มทพัทยานะครับติดต่อประสานงานแล้วก็โครงการโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนตอนนี้ติดต่อประสานงานแล้วต่อ IFI แล้วก็เขียนแบบ Revit ของโรงพยาบาลม.อุบล
40% ของงานในปีนี้ก็คือเป็นงานของกรุงเทพคริสเตียนที่เหลือก็เป็นงานของรังสีรักษาภูเก็ต
หลักๆตอนนี้ทำก็เป็นสาทรซอย 10ของแสนสิริก็สเตเดียมยะลาสเตเดียม
ที่ผ่านมาก็ทำโรงพยาบาลดอกคูณความงามแล้วก็บ้านปิยาลัยแล้วก็โรงพยาบาลบางประกอบคลอง
ก็ที่จำได้ก็มีเวิร์งมีภูเก็ตโรงพยาบาลภูเก็ต
ก็มีไซมิตลิ่งชันมีโรงพยาบาลบางประกอบรังสิตมีงานอนุสรณ์สถานหลวงพ่อเทียนที่จังหวัดเลย
โครงสร้างอะค่ะเพราะว่าทั้งสองโปรเจกต์นี่คือเริ่มก่อสร้างจริงแล้วก็เลยเรียนรู้เรื่องพวกงานระบบกับงานโครงสร้างซะเยอะเลย
ได้รู้ว่าเทคโนโลยีพัฒนาไปเร็ว แล้วเราก็ต้องตามให้ทัน แล้วก็ธุรกิจการออกแบบก็ซับซ้อนมากขึ้นค่ะ
เป็นดีไซเนอร์มาเป็น PM หรือ ED ค่ะก็คือปรับวิธีคิดปรับบุคลิกต่างๆ เพื่อแบบจากการที่เข้าใจเรื่องการออกแบบเป็นเดียวมันจะต้องเข้าใจเรื่องการวางแผน แล้วก็การอ่านลูกค้าเพื่อให้ได้มาซึ่งงาน
ก็จะเป็นเหมือนการคุมภาพรวมของโครงการแล้วก็ไม่ใช่แค่การเรียนรู้ของบริษัทนี้ด้วย พอเขาทำ BDMS Rehab มันก็ได้เรียนรู้การจัดการของต่างชาติด้วยค่ะ
ได้รู้กระบวนการงานก่อสร้างมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็การทำงานเชิงระบบมากยิ่งขึ้นค่ะ
ภายใต้ระยะเวลาที่กระชั้นชิดมากขึ้นกว่าปีที่แล้วค่ะ
คือการทำงานภายใต้แรงกดดันได้ดีครับ
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานเป็นทีม แล้วก็การทำงานให้มีความละเอียดรอบคอบมากยิ่งขึ้นค่ะ
การ manage การ control การควบคุมภาพรวมของงานให้มัน delivery ออกไปได้ ก็เป็น part ในเรื่องการ management จะเป็นส่วนใหญ่
ก็หลายอย่างเลยครับรวมถึงการใจเย็นขึ้นครับ
รู้เรื่องการทำงานเป็นทีมค่ะ
แค่ถามผู้ใหญ่ค่ะ
การทำงานร่วมกันทีมแล้วก็การ manage งานในปริมาณที่มากขึ้น
ก็พัฒนาตัวเองในทุกๆด้านครับแล้วก็ใจเย็นๆ
ทำงานร่วมกับคนใหม่ๆค่ะ แล้วก็วิธีการใหม่ค่ะ
เรียนรู้ระบบการทำงาน การทำงานร่วมกับผู้อื่น แล้วก็มาตรฐานการทำงานค่ะ
ปีที่ผ่านมาหลักๆที่ได้เรียนรู้อะค่ะคือประสบการณ์ที่รุ่นพี่อะค่ะเขาได้ มอบให้เรื่องของตัวความรู้เรื่องของประสบการณ์
ก็ได้เรียนรู้การทำงานกันแบบทีมในองค์กรใหญ่ การที่ทุกคนต่างหน้าที่ของตัวเอง
สิ่งที่ได้เรียนรู้ในปีที่ผ่านมาก็คือได้เรียนรู้เรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นจากหน้างานก่อสร้าง แล้วก็ พยายามปิด เรื่องที่เป็นปัญหา แล้วก็หาวิธีการแก้ไขครับ
ความรู้มันยังมีอีกเยอะแต่เวลามันมีน้อยเกิน ถ้ามีเวลามากกว่านี้ก็คงได้เรียนรู้อะไรมากกว่านี้
ทำระบบ BIM นะครับ Revit การจัดการ ระบบมัน smooth แล้วดีขึ้น แก้ไขข้อผิดพลาด
คือถ้าเป็นงานใหม่ก็การเขียนแบบ Revit กำลังเริ่มเขียนนะ
เรียนรู้แบบชัดเจนเลยนะก็คือ มาเรียนรู้โปรแกรม Revit ทำ Revit ว่าผมมีเป้าว่าต้องทำ Revit ให้ได้
ถ้าเรียนรู้เนี่ยก็ คร่าวๆแล้วกันก็คือเหมือนงานที่ทำเนี่ยมันมีความหนักอยู่แล้ว หลายคนก็เจอความหนักที่มันอาจจะแตกต่างกันบ้าง แต่สิ่งที่เรียนรู้ก็คือว่า งานจะหนักยังไงก็ขอให้หาความสนุกในงานให้เจอ แล้วเราก็จะอยู่กับมันได้ มองว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันมีทางออกเสมอให้คิดง่ายๆว่าเหมือนเราต่อท่อน้ำประปาเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องต่อเป็นเส้นตรงก็ได้ มันอาจจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ได้ท้ายที่สุดปลายทางมันก็เปิดน้ำได้เหมือนกัน ครับก็ลองไปปรับใช้กับชีวิตดู ครับ